ก็สวัสดีนะครับ หัวแคน MNJ TV ด้วยนะครับ หรือพี่เนมนะครับ ผมดรีมเมอร์นะครับ ก็กลับมา run วงการแล้วอะครับผม ฟรีฟาย หนึ่งหนึ่งกับผมเลยดีกว่า แพ้พี่เอาหัวแคนไม้ผมเลยนะ ตามนี้ดรีมเมอร์ comeback แล้วครับ แก๊งหัวฟ้ามาแล้วบอกเลย เจอกันครับ ผมขอหัวแคนละกันนะครับพี่ใช่
อ่าได้มา
ไม่แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยบอกเวอร์เวอร์ไงนี่ไง
ตับไก่ ตับไก่
เฮ้ยอันนี้ตัวอันนี้ตัวอันนี้ตัว
อุ้ยหืม
นี่ไงพี่เราเล่นกันเราเล่นกัน
เล่นกันแบบอุ้ย
นี่ไงนี่ไง
กลางอาณาเขต นี่ <laughs> เจอกูกลางอาณาเขต กลางอาณาเขต โอ้วะ มาดิมเอ็งคิดยังไงถึงอัดคลิปมาท้าพี่แบบนั้นวะน้องชาย
แบบผมห่างหายจากวงการไปนานนะพี่แบบวงการฟรีฟาย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ผมเลยแบบเออคิดถึงพี่อะไรเงี้ยเลยแบบอยากมาตบไก่สักนิดหนึ่งอะพี่อยากมาตบไก่สักนิดหนึ่งอะพี่พี่ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
ฮะ อ่ะ
พี่ดีมพี่ดีมพี่ใจเย็นพี่พี่ก็พูดแรงเกิน
ใครใครท้าน้องกูวะ
ไอ้ดีมพี่
ไม่อันนี้เรื่องจริง
เอาเฮ้ยลองของเหรอคนจะหลับจะนอน
โอ้โหพี่ก็แรงเก
ไม่พิวกเองมาทีหลังอย่าพูดเยอะดีกว่า
น
โอ้โห
เฮ้ยพี่โหพี่เนี่ยเอาหน่อยดิพี่
อืมปากอย่างแซบเลยมึงไม่ต้องไปเรียกมันว่าพี่แล้วไอเนี่ย
อัดมันด้วยฝากด้วยเดม
อ่า
จะไปพี่
คือขี้ไก่ตาย
ขอแบบวอร์มเส้นวอร์มสายก่อนนะ
แล้วผมมากับเสื้อใหม่ไง
อ่า
พี่ตบตบเลยขอเจ็ดศูนย์เลย
เออนี่เนมร่างฟ้าใช่ปะนี่ดีมร่างร่างชมพู
เออ
ถ้าพี่แพ้พี่ยอมยกหัวแคนให้ผมไหมล่ะ
อ่ะได้มาถ้าพี่แพ้เองเอาหัวแคน เอ บี เจ ไปเลยพี่ให้เอง
ได้มาเลยมาพี่อยู่ไหนมา
มาผมขอบอกนะว่าไม่มีเตรียมนะอันนี้ผมเล่นกันสดเลยนะผมบอกให้มา
มามา
เอาจริงนะดีมอ่ะถ้าพี่ชนะ
เอาถ้าพี่ชนะผมยอมเป็นลูกศิษย์พี่เลย
อ่ะพี่ค่อย อ่าลูกศิษย์นะแล้วเองต้องแบบเอางี้ดีกว่าเองต้องไปรับไปส่งพี่เลยโอเคปะ
ได้เดี๋ยวอัดคลิปลง TikTok ให้ด้วยพี่มาดิครับมาดิ
อ่าได้จะไป
มาอืมเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะโดนไปเม็ดนึง
อือหือเฉียดหัววะ ไอ้ดีว่าแต่งตัวโหแล้วเองแต่งตัวสีชมพูมาลอกหลอกล่อตาพี่หรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงเน้นอัดตัวไว้ก่อนเน้นอัดตัวไว้ก่อน อืมเข้าหัวนะอันนี้เข้าหัวนะ
อันนี้ดูทรงไม่ได้เล่นนานนะครับยิงน่าจะยิงหัวไม่เป็นนะครับคนนี้นี่
โอ้ยแรงเกินนะพี่
ก็ก็จริงพี่เนมก็จริงก็จริง
ได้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  มามา
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงเอาไปเม็ดหนึ่งดิเอาไปเม็ดหนึ่งดิ
นี่ไง
เอาไปเม็ดหนึ่งดิ
แล้วแล้วไม่ไม่
โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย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 
นี่ไงเจ็บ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 นี่ไงเจ็บ
เอาเอาเฮ้ยตัดไอ้ยิง ยิงอะไรสองนัดยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหทุกคนครับผมเพิ่งมาเล่น Free Fire Max ผมไม่ได้ตั้งค่า
เอาเอาเอา
Free Fire Max มาเล่นแต่ Free Fire ธรรมดา
เฮ้ยคอมกระตุกว่ะ
คอมกระตุก
เฮ้ยนี่ไงเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่ไฟ
นี่ไงนี่ไง
แค่วอร์มนี่ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละเออ
วอร์มพี่วอร์มไม่เฉย
เออ
วอร์ม
อืมคนว่าไงมาน้อง
อันนี้อันนี้น่าจะโอ้โหพี่กินค่าเลยทรงแบบเนี้ยดูทรงแล้ว
<laughs> แต่ว่าไหนๆตัวเกียนก็กลับมาแล้วนี่แก๊งเราตัวแบบตัวจี๊ดอ่ะเพราะฉะนั้นเอ็งรู้ข่าวไหมว่าตอนนี้มันมีเด็กเกรียนคนหนึ่งมันไล่ด่าพี่อยู่เนี่ย
อยากรู้
เอางี้ดีกว่าถ้าเอ็งแพ้พี่เอ็งไปเคลียร์กับมันให้พี่หน่อยได้ปะเอ็งไปเอ็งไปปากแซบใส่มันให้พี่หน่อย
อ๋อเออผมรู้ข่าวอยู่ ได้ ผมไปยันบ้านเลยพี่ผมไปยันบ้านเลย
อ่าได้มา
ไม่แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเบิกเขาเบิกเขาเบิกไงนี่ไง
ปากอย่างนี้น่าจะอยู่ไม่ถึงอายุยี่สิบสองเด้
โอ้
ก็จริงพี่
โห ให้ให้ผมอยู่ถึงสามสิบแล้วพี่
อ่าไม่รู้อ่ะแต่ปากแซบๆแบบนี้ถ้าเองแพ้พี่เองไปหนึ่งหนึ่งกับไอจอนให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ไอจงไอจอนมาเหอะ
พี่ขอเองแบบเองแซบๆใส่มันเอาให้ยับเลยได้ปะ
ได้จอห์นวิกหรือจอห์นวัตเหอะประเด็นน่ะ
เย้
เออ
เฮ้ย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 
ดังมาก เอาเอา มา
อุ้ย
เอา นี่ค้างนะเนี่ยแต่ฆ่าได้แล้วหรอเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดกดมั่วๆนะเนี่ยแบบคีย์บอร์ด เนี่ยกดมั่วๆนะเนี่ย
มางั้นพี่ไม่อ่อนให้แล้วมา
อ่าโอ้ยสองหนึ่งอะนะโอ้ยอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า อืมงัดหัว แล้วงัดหัว มามา
เว้ย
โอ้ย เฮ้ย ยังไงยังไงแล้วอ้อมมา
อุ้ยไม่ขึ้นหัวไม่ขึ้นหัว
โป๊ะไป
หลบ จุก จุกมาทางนี้
อืม เฮ้ยหรือจะต่อยสักหมัดดีวะอย่างงี้เอ้ย
มาดิเนี่ยเอาไปดิเอาไปดินี่
โอ้โหเนี่ยพอพอจะเล่นหมัดไงพอจะเล่นหมัดแต่เล่นปืนใส่ไง
โอ้ยอันนี้พี่จะอ้างอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยไม่มีอ้างน้องไม่มีอ้างเมื่อกี้พี่กำลังจะควักหมัดไปต่อยเลยแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้า
โอ้ โหพี่ก็ พี่ก็อ้างเกิน
เลยเมื่อกี้
ส่งไปเจอจอนแพ้จอนไปเนี่ยเฮ้ย
เออดูทรงน่าจะแพ้ขาดอ่ะพี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้พี่พูดพี่พูดเกินนะอันนี้ผมแค่เพิ่งกลับมาเล่นนะเออผมเพิ่งกลับมาเล่นนะอันเนี้ยอยู่ไหนนะกระต๊อกกระต๊อกอยู่ไหนกระต๊อกนี่ไงกระต๊อกอยู่นี่กระต๊อก
น่าแพ้น่าดูทรง
อ๋อกระกระตอกกระตอกเหรอกระตอกกระตอกเหรอเจอฮาคิสังเกตครับดิน้อง
โอ้โห มี
กลางอาณาเขต
มีมือเดียว
โอ้วะ
พี่อะซูคุนะเองก็เป็นได้แค่โกโจเหรอวะ
โอ้ โอ้พี่ spoil เลยเหรอ
อันนี้พี่จับตาเล่นพี่ก็ชนะนะพี่เนมเอาจริงๆนะคนดูทรงแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้โฟนเองก็พูดแรงไปน้อง
เฮ้ย โอนพูดแรงนะเอาจริงอ่ะ
ก็ก็เรื่องจริงพี่นีมโอ้พี่มาพูดอย่างนี้
เป็นเป็นแค่ลูกกระจอกเขาอย่าพูดเยอะได้ปะ
ฮะพี่กับผมไหมล่ะ
เอามาดิมาดิเออมาเถอะ
<laughs>
ฮะ
เอาจริงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยนี่ไงนี่ไง มาเลยแล้วกันอย่างนั้นก็
โฟกัสก่อนโฟกัสโฟกัสก่อนนะเงียบก่อนนะเงียบก่อน
โอ้ลบหลังไอ้วอยอย่างเดียวเลยอะ
ไม่ตั้งแม่งละไอวอลสวยๆอ่ะ
ไม่ถึงพี่
โนไอวอลเป้าพี่โนไอวอลเป้า
มาดิโนยวอลมาดิมันจะเอากับพี่ปะล่ะนี่ไง เค เอฟ ซี อ่ะไก่
โอ้ย
ตับไก่ ตับไก่
เฮ้ยอันนี้ตัวอันนี้ตัวอันนี้ตัว
อุ้ย
ตัวอันนี้ตัวอันนี้ตัว
อุ้ย
นี่ไง กระตอกกระตอกกระตอก
แค่นี้แหละพี่แค่นี้แหละ
เออ
เอ็ม เอ็น เจ
โอ้ย เอ็ม เอ็น เจโดนสี่สองอ่ะ
โอ้ ย
เอ็ม เอ็น เจ อ่ะระดับหัวแคน เอ็ม เอ็น เจ อ่ะโดนสี่สอง
ไอ้พี่
ดูมันพูดอย่างนี้พี่ว่ามันเพิ่งกลับมาพี่ว่าจะเอามันกลับไปแล้วตอนเนี้ย
อ้าว
เออพี่
พี่อย่าเพิ่งส่งผมกลับไปเลยพี่
เอาไหมตั้งแต่วันนี้ถ้าเองแพ้พี่เองต้องยอมเป็นลูกศิษย์พี่และเองต้องยอมแบบเคารพพี่ตลอดไปโอเคปะ
ได้พี่ไม่มีปัญหา
อ่ะมา
พี่ไม่แพ้อยู่แล้ว
มาดีมคิดถึง feel เก่ามาเนาะ
มาพี่ ปึ๊บ
สมัยตำนานเราเล่นกันเราเล่นกันยังไงดีมสมัยตำนานเราเล่นกันเล่นกันยังไงหืม
นี่พี่เราเล่นกันอย่างนี้เราเล่นกันอย่างนี้
เล่นกัน เล่นกันแบบอุ้ย
นี่ไง สี่สามแล้วนะครับพี่ชาย
โอ้โหพี่เวอร์ พี่เวอร์เกิน
สี่สามแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
รับหัวแคนเอ็มเจได้แค่นี้เหรอครับ
เฮ้ยมันเพิ่งกลับมาแต่มันได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
พี่พูดเกินไปแล้ว
โอ้ธรรมดาอยู่แล้วพี่นี่เพิ่งกลับมาเล่นนะ
เสียหมดเสียหมดพี่ชมไปเสียหมดเออวันนี้ผมยังไม่ได้จับเลยแต่ว่าแบบเห็นเด็กมันวอนนะมันอัด
ไม่วันนี้พี่เนมพี่เนมไม่ได้เล่น
อ้างไงอ้าง
คลิปไง
อ่าน
feel แบบอยากดังอะน้องพี่ก็จัดให้ไงน้องได้ดังอะดังปากอะหัวดังปากอะน้อง
แล้ว โอ้
พูดงี้พี่เอาสี่เท่าเลย
สี่เท่ากันนะ
เออ
อุ้ยด่านนี้ด่านถนัดนะ
กลางอาณาเขต
โอ้เม็ดเดียว
พรมแดนไร้เขต
เฮ้ยไม่ใช่ละ
ว้า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละอันเนี้ย
เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย
เออยังไม่เห็นตัวยิงโดนได้ไง
อ่ะน้องพี่ซูคุนะไงน้องกลางอาณาเขตไงอารามส่งซ่อนมาน้องโดนฟันโดยไม่ทันรู้ตัวน้อง
โอ้ย
ช่วงนี้พี่อินกับอนิเมะไปหน่อยครับช่วงนี้เขาไว้อะไรกันเยอะ
ไม่คือพี่ไม่ต้องพูดเยอะได้ไหม
อุ้ย
มา
อุ้ย
นี่ไงนี่หรอโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ โอ้แน่นอนต้องใช่
โคตรตรงเลยพี่
อืมแน่นอน
โคตรตึงเลย
กูอยากเอาไอ้ดีไปเจอกับไอ้จอจริงๆนะเว้ยโฟนมึงดูสภาพมาดิกูอยากรู้มันเป็นยังไงอะเอ็งฝากไปถึงไอ้จอดิ
แค่กลับมาเล่นนะ
ฝากไปถึงไอ้จอดิฝากไปถึงจอดิ
ฝากไปถึงไอ้จอนนะครับไอ้เห็บหมา
โอ้ย
โอ้โห ก็คือมันหนึ่งหนึ่งได้นะไอจอนอะไอจอนวิกหรือจอนไก่วะ
<laughs> ได้ใจพี่เองได้
โอ้ย
อืม
ยอมอ่ะ
เอาแม่งค้าง stream เลย
บอกได้คืน คืนเงินในโฟนด้วยครับบอกมัน <chuckles>
เออมาโฟนโฟนมาเหอะ
ฮะอ้าวพี่จะเอาผมไหมล่ะ
<laughs>
ได้หมดอ่ะพี่ได้หมดอ่ะทั้งแคนอ่ะมาเหอะ
เรางัดหัวแคนได้ไง
นี่ไงเนื้อนักแคสนี่ไงหัวไปดีดุ้งไปดีดุ้งไปดีหัวดุ้งไปดี
เมื่อกี้ตัวนะเมื่อกี้ตัวนะโอ้โหเจ็บเลย
พี่เจอคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากเลยนะเว้ยโฟนแบบว่าพี่เนมตั้ง ice wall ไม่สวยเลยครับคนที่ตั้ง ice wall สวยก็ไม่มีใครชนะกูสักคนเลยนะ ยกเว้นเมียแหละ
โอ้ตรงนี้เจอพี่กี้ก็แพ้เนี่ยพี่ดีมอ่ะ
โอ้จริง
โอ้โห
น่าโดนเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะโดนเจอพี่กี้อ่ะ
โอ้โห
กระสุนอาณาเขตนี่ไงกระสุนอาณาเขต
นี่ไงกลางน้ำเลยกลางน้ำเลยอย่างเงี้ย
มาดิมาดิ
นี่เจ็บนะเจ็บนะโดนไปเจ็บสิบแปด
นี่ใครบอกกูตั้งไอวอลไม่สวยกูตั้งได้เหมือนกันอะเนี่ยเงี้ย
เออ
เออแค่ไม่ตั้งเฉยๆน้องพี่แค่ไม่ตั้งพี่เน้นคม
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยเช่าเว็บ
จริง
อะไร
ไหนเนี่ยพี่
เราห้า
เฮ้ยไอ้ดีมดีม
อะพี่
ไอ้ ที่ยิงผ่านเองไปอ่ะไปโดนหัวไอ้หนาน่ะหัวมันแตกอะเห็นปะ
อุ้ย
เห็นปะ
อุ้ยผมฟูเลย
หัวหัวแตกแดง
โอ้โหเลือดออกเลยดีมโอ้โหโทษทีโทษทีโทษที <laughs> มาพี่ให้เองอีกสกอร์เดียวน้อง ไอ้ต่อยมาต่อยกับพี่มาต่อยต่อยต่อยมาต่อยมา
อ่ะมามามาดีกว่าพี่แม่ไม้มวยไทยดีกว่า
อ่ะต่อยต่อยแล้วยืนมาต่อยต่อย มาดิมาต่อยมาดิอ่ะเดี๋ยวโดนไปมัดหนึ่งมาอ่ะดิมาดิอ่ะดิ มาดิ
เดี๋ยว
มาดิ มาดิเฮ้ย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 
เหลี่ยมไว้ก่อนเหลี่ยมไว้ก่อนว่าสอนไว้เหลี่ยมไว้ก่อน
อ่าดิมาดิมาเรียบมาเรียบมาเรียบมา
หลอกแบบดิจิตอล แล้วนี่ไงนี่ไง
อุ้ย อ่ะสังหาร
อ๋อ
สังหารครับเห็นกับตาเห็นกับตา
อันนี้
อ้าว
อันนี้มีแกนวายหรือเปล่าครับ
ก็
โอ้โห
สนใจตั้งค่าเอ็ม เอ็น เจ ไหม
ตั้งค่ามันเจไหม
คือเมื่อก่อนเคยเป็นรองหัวแคนไง
โอ้โห
เคยเป็นรองหัวแคนไง
ไอโฟน
ไม่หัวแคนก็สอนไว้ว่าเหลี่ยมไว้ก่อน
โอ้โห
เขาเรียกว่าแบบ อดีตลองหัวปัจจุบันมาเจอกันจะเป็นยังไง
อ่า มาเหอะผมได้หมดอ่ะ
ไม่พี่เนมอดีตก็คืออดีตพี่เนม
เออ
โอ้ยไม่พวกเองอะมัน
เออ
Free Fire ยุคใหม่ไงเดี๋ยวเองเจอ Free Fire ยุคเก้าสิบ
นี่อายุเก้าศูนย์มาดิ
เก้าสิบมาละเก้าสิบมาละเราตั้งไอวอลแล้วมาครับผมนี่ไงสเต็ป อาร์ ยู โอเค นี่ไง นี่ไง วินสุดท้ายเราจะไม่ได้
ว้าย
นี่ไงอัดตัวไว้ก่อนอัดตัวไว้ก่อนอัดตัวไว้ก่อน
ว้าย เฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไง จอนปีศาจหมูแดง
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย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  โอ้ยไอวอลบักไอไอวอลบักโอ้ยโอ้ย ยิงยังไม่โดนเลยยิงยิงยิงโดนแต่ลมมันอะฮัลโหล ลมคมกริบ
มาดิ มาดิเฮ้
นี่ไง
ย
นี่ไงอัดตัวไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรครับพี่เนมครับพี่
เฮ้ ย เฮ้ ย
ขอซ่อมกรอบแป๊บนึงขอซ่อมกรอบแป๊บนึงอีฟอีฟก่อนอีฟก่อน
กลางอาณาเขต นี่
นี่ไงไงล่ะ
เจอกูกลางอาณาเขต
วิ่งไม่ดูอ่ะ วิ่งไม่ดูไงพี่ดีมวิ่งไม่ดูไง
กลางอาณาเขต พี่บอกแล้ว ซูคุนะ ชนะเสมอไม่ได้ spoil นะครับไม่ได้ spoil นะ ก็ดีม ก็ เรียกพี่ว่าอาจารย์สิ เรียกพี่ว่าอาจารย์สิ อาจารย์เนมสิ
พี่ผมว่าเราต้องยอมแล้วว่ะ
ต้องยอมเหรอ
อ่ายอมนะยอมไหมน้องรัก
ต้องยอมมาแหละ
ได้พี่ อาจารย์เนมครับขอคารวะเลย
อ่า รับทราบเดี๋ยววันนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้เนี่ยพี่ก็จะฝึกฝนเองแล้วก็พี่จะถ่ายทอดตั้งค่า MNJ ที วี สูตรลับให้เองไปเจอกับ ไอจอนนะ
สอน
อยากเห็นปะทุกคนอยากเห็นปะผมอยากเห็นมันไปเจอกันอ่ะเออเอ้ย
ใช่
โหมันนะ
แต่ขอบอกก่อนนะว่าผมตามนะครับทุกคนก็คือผมกับพี่เสือเนี่ยก็กำลังตามอยู่นะครับหลายคนถามเข้ามาว่าเออจบงานแข่งแล้วเรื่องจอนเป็นยังไงตามอยู่นะครับตามอยู่ขอรวบรวมหลักฐานให้พร้อมก่อนแล้วก็ตามคนก่อนเอาตรงๆเลยบ้านมันมันอยู่ไกลด้วยนะครับแล้วก็แบบเดินทางใหม่นึงเพราะฉะนั้นรอก่อนแล้วกันฟังผมนะถ้าผมไม่ไปเลิกติดตามผมได้เลยเว้ย ผมไปแน่นอน
เดี๋ยวผมไปด้วยเลยพี่ผมอยากเจอหน้ามันอ่ะผมจะหนึ่งหนึ่งกับมันนะพี่
ผมไปแน่นอนผมไปแน่นอน อ่าแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยกับเจิดก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขอโทษอะไรขึ้นมาก็จะไม่ไปนะครับแต่ถ้ามันไม่ขอโทษมีอุบัติเหตุอะไรก็ไปแน่นอนครับโอเคแต่วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนและคลิปหน้าผมจะส่งน้องดีเมอร์น้องตัวจี๊สครอบครัวหัวฟ้าผมไปเจอกับไอ้จอน พร้อมไหมดีม
นี่เพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ยพี่พี่คิดเอา
อู้ได้แค่พี่เนมเจ็ดแปดห้าก็โหดตึงแล้วไว้เจอกันครับคลิปหน้าดีมฝากอะไรถึงไอ้จอนหน่อยดิ
โอ้โห
ถูกต้องนะครับ
คมกริบ
<laughs> จบคลิปแล้วอย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วยจากแปดร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีไปซื้อที่แฟนเพจเด้อ